ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อาณาจักรครับผมหน่อย วันนี้อาณาจักรไปไหน เอาเดี๋ยว เอก <laughs> ตกใจอะไรเพื่อนน่ะ อาจักร มานั่งทำอะไรตกลงไปน้ำนะ <laughs> ทั้งยืนหน้าถอยหลังแล้วย่านหาน พูนนอนอยู่พูนเต็มหาน ตกเด้อเดินไปสิ พูนอยู่ทุกมุมเอา มันไม่กลัวซ้ำ อืม มันไม่กลัวตัวซ้ำ
ทำไมมันไม่ได้กลัว
เสียงห้องเต็มเลย <laughs> อาณาจักรสิไปอันให้ห่านกลัวเจ้าของบ่กลัวซ้ำ
ทำไมมันไม่มีตัว
มันไม่ย่านกลัวคนซ้ำห่านอะไร มันจะไล่ตัวแหละ
มันจะวิ่งเลย
ตัวจะวิ่งเร็ว อืมพูดนะ
เราวิ่งไปจากนู่น
อยู่ทุกหม่องเต็มเบิดห่าน อาจักรจะตกข้างหลังนะ
ที่ที่เอาไป
อืม อะไร ขี่ห่าน <laughs> มีขี่ห่านยางกลับมา อืม อืม วันเล่นสวนวันนี้มีอาณาจักรน้อยมาด้วยครูไม่อยู่ ดอกไม้ ชมบรรยากาศสวยงาม ย้อนยุค ที่บรรลัน ลงซัว <laughs> เอกระวังตีลังกา <laughs> อืม เพศของเด็กน้อยเจ้าอย่าแกล้งแหง เขาเขียนไว้อยู่ดิจักปีจักปีนั่นเห็นบ่ถึงสามปีเขาถึงให้นั่ง
ไม่หยุดแล้ว
<laughs> ช่วยด้วย <laughs> อาณาจักรว่าช่วยด้วย <laughs> แต่ควายมันจะ ตก <laughs> สนุกเลยอาณาจับดีๆนะ
หยุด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  หยุดหยุดทำไมหยุด หยุด
อาณาจักร เราจะลงมาตรงนี้เบิ่ง พูนอยู่เทิงพูน ว้าบ
มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
<laughs>
ถ้าเด็กไม่ได้
ว้า ไปอีกแล้วเหรอ จับดีๆนะ พุ่นนะจากขึ้นไปสูงๆพุ่น
Camille.